ไม่มันแจกเลยไปมึงกี่บุญ น้องกูก็มา
ตัวแล้ว
จำได้1 2 3
ตัวแล้ว
4 9
อืม
1 2 3 4 9
49ก็ได้อ่านนะ
เฮ้ย
เออ
อ่านเลยเหรอ
ได้อ่านเลยตามกว่า
ไม่
49ยังไงก็อ่าน
ก็รับ
มาแล้ว1 2 3วิ่ง
เบอร์หวยทำไมต้องนั่งใจลอย
1 2 3พระอาจารย์บอกไม่ลืมแน่นอน1 2 3
49อ่านทุกมื้อ
ถ้าเบอร์อื่นๆแล้วก็ลืมไง
49เลขอ่าน อายอยเปร
นี่ก็ไม่ลืมแน่นอน1 2 3 1 2 3ต้องจำไว้
ยายป้อม
มันเลขง่ายๆเป็นนักเรียนนะ
ใช่เลขง่ายๆไงถ้าเลือกเลขยากๆหน่อยก็จำไม่แม่นจำไม่ได้
ก็เราก็สลับหน้าหลังเอา
วายเลขก็ไม่ค่อยจะ
แล้ว 21
1 2 3 4เบาๆ
ออก
นั่นแหละ
49 4 บาท
แต่ถ้ามันให้10 บาทมันก็น่าเล่นนะ
1 2 3
1 2 2 1 3 3โอ้เยอะ เอาเลขเบิ้ลด้วยอะไรต่อโอ้โห
เยอะมากเลย1 2 3 วิ่ง
ไอ้นั่นมันเรียกว่าไม่ได้หวานแหก็แล้วก็ลงวนล่าง รู้ใช่ไหม
วันแห่ละ ไม่ได้วันแห่สับตัวใหญ่ๆนะ
เออ มันเจอตัวใหญ่จะรู้แหขาดหมด
ไม่ขาดทำไมช็อตนี้ช็อตหน้านี่ก็ไม่รู้จากนี่ก็ไปเลย
ดิ้นเลย
<laughs>
ปลารอดแห
เล็กก็ไม่ถูกชอบ ไปหมด
จะเอาอะไรมา จับกัน สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสัตตาภวติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจะโตอังโคปติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา สัพพโรธรรมา
1
1 2 3 4 9
2 3 4 9
ตัวบอก
1 2 3 4 9
ไม่ตาม จะได้ไม่โดดบันได
ง่ายๆ
1 2 3
1 2 1 2 3 4 9
4 9
ให้ไปกี่ตัวห้า
2 5 ตัว
อ่า
1 2 3 4 9
2 ตัว 4 9
เสี่ยง
1 2 3
ไม่ซื้อหกตัวก็เลยดีกว่า
หกตัวนั่นแหละมา
หายาก
1 2 3 4 9
จริงใช่มันไม่มีเลขที่
มัน
จะเข้าทุกงวดนะเขา
5 ตัว
อัน
ให้
5 ตัว
นี้เล่นลงวนลากเลย โอ้ไม่เอาก็เรียกว่าเอาทุกอย่าง
ขั้นตามประมาณ 200ก็ได้ตัวละ20กลับไปก็
เดี๋ยวนี้เขาไม่
ข้างล่างยังไม่ได้
ให้10 บาท
ให้อยู่
ให้10 บาทก็
10 บาท
ลองดูที่10 บาทหวานดู
10 บาทเขาก็ให้5
10 บาท
บาท
5 บาทก็หาย
ให้ 2 บาทเนี่ยไม่ไหว
ให้อยู่ แล้วแต่
ลองหวานเอาถูกๆมั้ง
<laughs>
มันน้อยไปไงไม่ชอบมันแบบอยากอะไรเยอะๆ20
หวาน
บาทได้10,000
10,000
ความโลภมากมันก็ไม่ค่อยจะถูกกันที่
อ่ะ 5 บาทมันได้แค่2,500เอง
น้อยไป ก็ยังดีได้ทุนคืนมา
10 บาทก็ได้ 5,000
một nhiều cho cô nhiều vậy cho cô chạy cho cô ơi
ตอนนี้ก็ยังขาดทุน นะเตะเป๋าอยู่ นะ
ประมาณ
cho cô nhiều ơi cho cô chạy
500 นี่ก็10 บาท
ai cho bầu
เยอะอยู่สลับไปสลับมาทุกอย่างเอาไป
anh
ยังน้อย 10
หมด10 มือเนี่ยเอาไปทั้งหมด
mà tốt cho tâm nhiều chơi cái đó
ถ้าถกไปก็หมดประมาณ
ừ cho cô mạ thôi
1,000ได้ 5,000 10
มา
ไม่มั่นใจเลยจะ
กำ ไรอยู่กำไร
ก็เรียกก็อย่างเงี้ยไม่มั่นใจหรือสักตัว
ไม่มั่นใจสัก
Ê, đẹp lắm cái gì mình mới lên đây cuộc lời. Ôi
เซินเจ้าหรือเจอหมดอะมา
เอ้ยมา
nó non thì cho bạn.
เจ้าไว้เลยได้บอกดู
Oh no.